โอ้โห สวัสดีครับวันนี้เพื่อนซี้พาชิวจะพามายิงปืนเพ้นบอลนะครับผม นี่นะครับที่ตำบลโป่งที่เดียวนะครับ คุ้มครับมีกิจกรรมมากมายเลยครับมีโดดบันจี้จัมป์ยิงปืนจริง ยิงปืนเพ้นบอลมีขี่รถข้างหลังผมเห็นไหมครับขี่รถ ที เอ วี โอ้กิจกรรมเยอะแยะมากมายครับถ้าใครคิดไม่ออกว่าวันหยุดนี้จะไปเที่ยวไหนครับมาที่นี่เลยครับผม น่าเที่ยวมากครับนี่ผมมารอบสองแล้วครับเนี่ยรอบแรกผมมานั่งผมมาขับรถ ที เอ วี นะครับลุยลุยป่ากันรอบนี้ครับผมนัดเพื่อนซี้ผมมาสองคนให้มันมาดวลปืนเพ้นบอลกันเพราะว่าอะไรไหมครับ เพื่อนๆชอบเล่นเกม พับจี ใช่ไหมครับอ่านั่นแหละครับเวลาเล่นเกม พับจี มันจะชอบด่ากันในเกมใช่ไหมผมก็เลยนัดมันว่างั้นมาเจอสนามจริงกันอ่ามาเจอสนามจริงแล้ว
ได้
แล้วมายิงปืนเพ้นบอลกันแบ่งข้างยิงกันนะครับผม
นี่มาดูนี่ด้วยถ่ายตรงนี้ด้วย
อ๋อ โอ้มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยครับ
ของฟันถ่ายฟัน้
โอ
ฟันนี่ไง นี่ไงน้ำ
โอ้
ไม่ได้ถ่าย
สวยอ่ะครับนี่สี่คนนะครับเล่นสี่คนนะครับ
เองขออนุญาตนั่งตรงนี้ได้ไหมอะฝนมันตกข้างนอก
นั่งได้ครับ
นี่ครับโอ้อุปกรณ์พร้อมนะครับนี่ครับปืนนะครับผม
นี่ลูกนี่นี่ลูก
เหมือนในเกม พับจี เลยครับตอนนี้ นี่รู้สึกว่าเราเข้ามาในเกม พับจี ใช่ไหมครับ
เอ้ยได้ใช่ครับใช่ครับ นี่ใช่นี่เป็นลูกอย่าจับแรง
อ๋อ
สีอยู่ข้างใน
อ๋อนี่ครับ อืมไปไปเปลี่ยนชุดไปไปพอแล้วอย่าออกมาเล่นไป
ขว้างหัว
อยากยิงแล้วอยากดูคนยิงกันละ
เฮ้ย
นี่ครับโอ้ยชาดเขาใส่ชุดแล้ว มีชุดให้ใส่นะครับผม
ทำหน้าโหดทำหน้าโหด
เหมือนในเกม พับจี อันนี้เราอัปเกรดชุดนะครับพอดีเปิดเปิด airdrop นะครับเปิด airdrop ได้ชุดกันนะครับตอนนี้โอ
ถุงถุงเท้าเขามีให้พวกวัน
้
นี่เจ็บเลย
อุ้ย นี่นะครับลองปืนนะครับลองปืนนะครับผม นี่ครับลองปืนนะครับ นี่ครับจะถ่ายรูปนี่ครับลองปืนนะครับ
โอ้ ลมนี่ว่า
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 ลมนี่ อยากจะโชว์อยากจะโชว์อยาก
นี่มานี่ นี่นี่นี่
จะโชว์
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เออลองปืนครับ
อันนี้ปืนปืนนี่เลยใช่ไหมปืนจริงเลยนะ
ครับผมนี่ครับลองปืนนะครับ
ยังไม่ได้ใส่ลูกกระสุนไหม
เออ ถือถือปืนคนละกระบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมีนี่ไงนี่ไงหมวกสาม
อยู่ข้างล่างนั่นแหละ
นี่ครับหมวกสามครับหมวกสาม
โดนสาม
เดี๋ยวพี่มา พกผ้า
หนึ่งสอง
ห้ามเปิดหน้ากากเด็ดขาดจนกว่าจนกว่าจะ จบเกมจนกว่าจะออกสนามอะพี่
นี่นะครับเขา
ข้างในนี้ห้าม
บอกกฎกติกาเล่นนะครับผม
ครับ พี่ดูแลตลอดอยู่ตรงกลางผมอยู่ข้างใน
อันตรายนะครับเป็นกีฬาอันตรายนะครับผม
อันนี้ไม่
ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
คือไม่มีไม่มีไม่มีเวลาจำกัดจนกว่าลูกกระสุนจะหมด
อ่ะเรา
ฟังเสียงนกหวีดนะครับ
เราขวานะ อ้อมขวาอ้อมซ้าย เดี๋ยวพี่จะหมอบอยู่แถวนี้แหละ
พี่มาอยู่กับผมอ่ะผมอยู่ตรงกลาง
โอเค
โอเคครับทั้งสองทีมพร้อมไหมครับ
เอาเลยครับเริ่มมาแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับ
โอ้โห ซูมซูมซูมครับซูมครับ
เข้ามาอีกครับเข้ามาอีกไม่ต้องไกลเกิน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดินหากันได้
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เล็งดีๆแล้วยิงครับ เย็น
มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่
พี่ระวังนะมีปืนนะพี่มาพี่ พี่หลบจากลูกกระสุนนะ ลองนะพี่ปืน นั่นแหละ โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโอ้ยโอ้ย โดนลุมแล้วช่วยเพื่อนพี่ช่วยเพื่อนออกมาหน่อย
เอาแล้ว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 หนีหนีหนี หนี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  มาแล้วครับมาแล้วครับ
บังเกอร์บังเกอร์นะครับอย่าใกล้เกิน
มา
โอ้โหโดนโดนหัว โดนหัวโดนหัว
ไม่เป็นไรต่อครับต่อเลย ไม่ตายไม่ตาย
โอ้แจ็คจริงจังมากครับแจ็คจริงจังมากครับโอ้อาจใส่ใหญ่เลยครับ อาจใส่ใหญ่เลยครับโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ตูนพี่ตูนอ๋อพี่ตูน นี่ครับ
โอ้เลยพี่หัวไม่เจ็บไม่แตกไม่เป็นไรพี่ มีหน้ากากอยู่ ถ้านั่งเราเสียเปรียบเราต้องโผล่หัวไว้ก่อน
ไปเลยเฮีย
โดนโดนครับโดนครับโดนครับ โดนครับโดนครับโอ้
โผล่นิดเดียวเอง
โห
เราต้องโผล่หัวไว้ตลอดถึงจะได้เปรียบครับ ถ้านั่งไม่ได้จะเสียเปรียบ เขย่าพี่เขย่าดู หมดแล้ว โอ้ย อุ้ย ต่อยังได้อยู่ยังได้
เจ็บครับเจ็บมีเจ็บมีเจ็บครับ มีเจ็บครับ
เหลืออยู่พี่เหลืออยู่ เหลือค้างอยู่
หมดแล้ว
ออกไหมขาดนะ
โอ้ยเอาใหญ่เลยเว้ย
หมดแล้วพี่ ฝั่งนี้อย่ายิงนะครับฝั่งนี้หมดแล้วครับ สีน้ำเงินเหลือคนเดียว
สู้เขาสู้เขา
เหลือคนเดียวครับสีน้ำเงินเหลือคนเดียวครับบุกได้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ระวังวิธีระวังวิธีกระสุนด้วยนะครับ
แล้วพี่แจ็ค
แจ็คสู้เขาแจ็คสู้เขา
หนึ่งหนึ่งแล้วครับหนึ่งหนึ่งแล้วพี่ออกมาเลย
เอาแล้วใครจะอยู่ครับใครจะอยู่ใครจะไป
โอ้ย
แจ็ควิ่งซ้ายวิ่งขวาเลยพี่ วิ่งสับซ้ายสับขวา
โดนแล้วครับโอ้ย
เจ็บเหมือนกันนะโดนเมื่อกี้ไปดอกหนึ่งเจ็บครับ
โอ้ยหัวแตก
โอ้โหโดนหัว
อุ้ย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 
โดนแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว ไอ้โผล่ตลอดจะได้เปรียบ พี่ฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวลูกหลง เขย่าดูพี่เขย่าดู
เจ็บนะเจ็บ
โอ้ยหมดแล้ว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 พี่หมดแล้ว
เจ็บนมแล้วเนี่ย
หยุดยิงอ่ะพี่หยุดยิงหยุดยิงหยุดยิงโอ้พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวถ้าเหลือยิงเป้าได้พี่
เป็นไงครับพี่ทูนเป็นไงครับ รู้สึกไงครับ
ปืนหนักมากเลย
ปืนหนักมากครับโอ้โหเละครับ
เอ้ยหมวกแตก
แจ็คเป็นไงบ้างเอ้ย
หมวกแตกเหมือนกัน
เอ้ยโดนครับโดนครับเออแต่ละคน
มึงหมวกแตก
โอ้แต่ละคนครับแต่ละคนครับ
ไอ้สัตว์โดนเยอะเนี่ย
เฮ้ยมายืนมายืนก่อนมายืนยืน
เอายังไง
จะดูจะจะดูว่าทุก
กูโดนยัง
ว่าทุกคนโดนอะไรบ้าง
ไอ้อาดมาตอนไหนวะ
พี่อย่าเพิ่งยิงนะ
เออ
น่าน่าจะเหลือ
เอาปืนก้มปืนลงกดปืนลงเออ
นี่ไปก่อนก็ได้
เออเออ
เดี๋ยวยิงยิงเข้า
อ่ะ
เหนื่อย
โอเคครับเดี๋ยวดูสภาพนะครับเดี๋ยวดูสภาพเอาปืนลงหันปืนลงเออ
ฟันครับ
ยิงได้ไม่เป็นไรนะ
ดูสภาพนะครับว่า โอ้แต่ละคนครับไอ้ชัด ไอ้ชัดหมวกแตกครับไอ้อาร์ตหมวกแตกนะครับไอ้แจ็คก็หมวกแตกครับ
หมวกแตกทุกคนครับ
แตกทั้งคู่ก็แตกทั้งหมดเลยครับผมสุดท้ายเสมอกันครับแมตช์นี้เสมอกันเดี๋ยวมีนัดล้างตานะครับ เย้ โอ้โหโอ้โห ไปไปไป
อ้าวเหมือนเหมือนเหมือนในปัจจุบันไง
เออได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตอนแรกตอนแรกไม่หนักนะเล่นไปเล่นมาหนักนะ
เออทำไมหนัก
โอเคครับผมโอ้โหสนุกสนานครับดูครับแต่ละคนครับ โดนยิงหลังก็มี โดนยิงหลังก็มี
อ่านออกขวาไงอ่านออกขวาเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยม ปากเลยเราต้องโยกแล้วเราต้องโยกด้วยไงเดี๋ยวเดี๋ยวปาก
อ๋อมียิงเป้ามียิงเป้าครับนี่
ซ้ายขวา
อ่าครับผมก็ เป็นการแข่งขันจบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของเพื่อนๆผมว่า
ใครยิงวะเนี่ย
ตอนอยู่ในสนามเขารู้สึกกันยังไงนะครับผมก็เพื่อน
กู ยิงใครโดนใครจัง
เพื่อนแจ็ครู้สึกรู้สึกไงครับเจ็บไหมครับเวลาโดนยิงโดนยิงแล้วเจ็บไหมครับ
ก็มดกัดครับไม่ไกลหัวใจครับ
เอาไม่ไกลหัวใจนะครับ
ก็เป็นเกมกีฬาที่น่าเล่นครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเล่นได้ครับ
รอบหน้าแล้วเรามาแก้มือกันครับผม
ไปมึงไปสัมภาษณ์คนโดนยิงโดนยิงหัว
ชัดรู้สึกไงครับตอนโดนยิงนี่เจ็บไหมครับ
รู้สึกว่าเจ็บหัวนมครับ
น้ำกู
เจ็บมากเลย
แดงแน่นอน แดงแน่นอน
ก้อย
อยู่ในสนามนี่ตื่นเต้นไหม
ไม่ค่อยขาด
เด็กๆครับหัวแตกทั้งบอกทั้งหมดแล้วผมเอาแต่หัวคือตัวผมจะไม่ค่อยเน้น
โอ้เด็กๆ
โดนโดนเหมือนกัน
อาจอาจอาจรู้สึกไงพี่ทูนพี่ทูนพี่ทูน
มือล้างหน้าครับ
พี่ทูนว่าไงเห็นบ่นว่าปืนหนัก
เหนื่อย
เหนื่อย โอเคครับ นี่เป็น คลิป เล่นเพนบอลนะครับผมก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับมาได้นะครับที่ตำนานโป่งเหมือนเดิมครับผมมีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยครับ ก็ยังไงวันนี้ขอตัวกันไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็ <laughs> ต้องขี่รถกลับพัทยาคืนนะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับเพื่อนซี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย